มา องค์มหานาคราชเจ้าขอย้ำเขาให้อยู่เย็น ขอให้เป็นโพใสแก้วสีสีแล้วองค์ปู่ย่า ขอบูชาเป็นมนุษย์ผู้พระบารมีไทยบนบ้าขาว กล่าวกันวัง โอ้ย ละนา
ระหว่างรำใครอยากจะเอาเงินมาติดต้นนี้ติดได้ตลอดนะคะ
With QuickBooks Solopreneur, you'll gain confidence in your books.
ติดต้นให้ต้น
And it's on sale for a limited
มีใบไม้เยอะๆคนละบาทสองบาทก็ติด
กาย วาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตังจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สีสีแล้ววันทาแล้วให้สมพรสีสุโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทายอไหวยาสีปทุมมาผู้พระบารมีนกผู้จบงามบาดาลโช ขอให้บุญสู่คำน้ำห้อยสบายยางเนื้อว่างสู่พระไตรแก้วให้เรื่องแล้วแน่นอน วอนอินทาพรหมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ว่านาคาเจ้าราชาเรน เส้นทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้าให้เป็นทรงคมแห่งความงาราชบาทไทย ดี เสียงกองตีเสียงศอกย่อยองของสนั่นขันเสียงเสียงทรงฟ้า ศรัทธาเจ้า
ดนตรีคือเป็นจังซั่น
โอ้ย ละนา สีเสือหนวงมัน องค์นาคีนีสีปทุมมา มาเยอะกว่าเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย มาเยอะขวัญเอ้ยข้าขวัญเอ้ยเอินมา
มาเยอะ ขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ย
โมสา รัตนามานย่อแพงขวัญแต่งโอมหอมยิ้มกัวประโลมอ่อน บุพเพสอน สายแอนหนึ่งจอง สองพระองค์ให้สมบัติ ท่านสาในอ้อมนานบ้านถึงฟางแก้ววิมานป่าบาดาล ว่ามา เอ วาน
มาเยอะขวัญเอ้ย
ตามปนาโกงเสสวงสบัดไฟ เนื้อพื้นแผ่นไตร ทั่วดินทั่วแควนเมืองเวียนยุคำคำชะโนดบาดาลทรงงามตระการวิมานนาคา สมพระมนยาด้วยพระบารมี โอสีสุนโท ยาสีปทุมมา องค์ปู่องค์ยานพวันทาวายอ่อนอ่อนซ้อนดี อ่อนซ้อนอ่อนมวน ทรงพระสวนให้แสสองหัวลงน้ำบาดาล แดนวิมานนอแห่งนี้เสียสีวัดใสสองคือจันทองเนื้อกระหงมโนเจ้าพอพระองค์ ให้พอทองแท่นแก้วผาสาทสมานคาชนละทาแว่นฟ้า นาคาเจ้าหง จอเมืองเลื่อมน้ำคม หอมหอมในหนองดอนขอบวรบนเนตรเท้าพุทโธเจ้า ได้ เบิ่ง โม โย ละนา
เข้ากล้องก็ได้
จิตตังกายาวาจา หังวันทาสงน้องนบนำกุศลส่งกราบองค์ญาเจ้า ขอลาภขอโชคขอลาภขอโชค สวรรค์สร้างแปลงส่งก็เกิดเป็นองค์เทพี นางพญานาคินียาสีปทุมมา ระหงดุจพระชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายพรมงามตระการบังคำชะโนดเมือง แดนดินแห่งมนต์นาคา องค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหนทางของเจ้ายา สวัสดีองค์นาคีเจ้า ดวงพระเนตรดาวสง่างามพูดทอง นางฟ้านาคินดุจดังนินสว่างลา เพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปลาน องค์นาคี พระจานีอ้อยซอยงามกว่าหงส์ลำแพงวรกายเหลืองทองงามสุขอาราม องค์เอวนามงดงามคือไม่ลำแคน ผิวโบนบนขันโกงดังจันเสี้ยวเลี้ยวงามลือขานนาม องค์นาคินีสีปทุม มา แล้วแม่นมา บัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขท้องเหลืองเขียวแก้วดูดังแผ่วแทนทองกองตบไม้ตั้งตีฉาบเป็นพินดูเรียเทวสิ่งตั้งห่วมยินน้ำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้า เราองค์นาคน้อยใหญ่น้อมมาย่อก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทาน สุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จใดดังดาวสะสมสร้างบารมี อันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเป็นรองว่าลงยาทาน บริวารนั้นกวางใหญ่ไพศาลองค์เทวีสิบาดาลประทานพรลูกหลานทาน ขอนเชิญของเจ้ายาวนำช้างมา มาให้พอพนมกรยอไหว้วอนขอพร
วนวน เออ วนวน
โลกคา มา อันไว้สีตกแต่งดี บูชา ถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริง สัจจาและวาจา ที่ตั้งมาต่อองค์ ขอจงทรงบันดาลให้ความพรสำเร็จอยู่ ถวายกองฟ้อนบูชา องค์นาคา นาคีทาน ทรงดล
อ้อมโต๊ะเด้อวันนี้เด้ออ้อมโต๊ะ
และโลกาเจริญคุณ ขอบุญพระชินสีนาคนาคีและนาคา ทรงโปรดพระเมตตา ให้พวกข้าสุขสมดังหวังสิ่งใด ให้สม
อ่ะยืนยืนตรงนี้อ่ะมาถ่ายรูป ถ่ายรูปกันอธิษฐานเลยเด้อแม่อ่ะเพิ่นแม่ลำเบิ่งลำบวงสรวงเป็นยังไงอธิบายบอกออกทีวีนะแม่เอ้ย
โอ้ยว่าบ่เป็น
สัมภาษณ์ด้วยนะ ลำบวงสรวงเลยเป็นไหน
สภาพนะมึง
ม่วน
เป็นจังไดแน่
ม่วนหลายอยากให้นำปาก
เออ
ลายได้มื้อนี้ได้มาค่ะ
เออ
มันว่าบ่ได้มันปากแหบ
แล้วได้มามื้อนี้เด้อสาธุได้มาพบว่า
บุญหลายได้มื้อนี้
แต่บุญหลายสายยาวจน
เคยไปงานบวงสรวงแบบนี้บ่
บ่บ่เคยว่าก็สิได้เห็นมื้อนี้แหละ บ่เคยได้ไปจักเทื่อ
เห็นแล้วรู้สึกดีเนาะ
จ้า
อืม
แต่ได้ก็ขอให้
รับพรไป
ได้บุญได้ศีลนำได้บุญได้ทานนำเพิ่น
เออ
ขออ่า
มาเบิกที่เบิกทางสร้างวัด
เบิกที่เบิกทางนำเจ้านำพญานาคนี่แหละค่ะหน่อย
เออ สาธุอนุโมทนานำ
แม่คอยจดหมายน้อย
ว่าจังได
เป็นจังได
คักหลายดีหลาย
คักหลายเนาะ มาเบิ่งการบวงสรวงเปิด
เปิดโชคเปิดลาภให้มีโชคมีลาภ
เปิดทรัพย์
คนมาโพดให้มีโชคมีลาภ
เพื่อสิเพื่อสิสร้างวัดสร้างว่า
สั่งว่าให้อยู่ดีมีแฮงเบิด
เออ
ทุกคนมัน
ให้ร่ำรวยเงินตึงกระเป๋าเลย เป็นจังไดยาย
ขอให้ได้
อืม
พุ่น
จากสายจาก
นี่แต่ยาพี่บ้า
จากพี่น้องมินนิโซตา
ต่อไปจ้า
อ้าวเป็นจังไดมื้อนี้เงินคือตึงกระเป๋าครับแท้
เออเงินสิได้ไหลเข้ากระเป๋ามื้อนี้ สิไปแจ็คพอต
ถึงแจ็คพอตก็ได้เอาสลองอีกดู สาวแลบัดนี้ ไปดู เข้าในดู
ต้นกาลพฤกษ์
ในวันนี้
ในวันนี้
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวปัจจัย
เป็นนิสัยตามทรง
เป็นนิสัยตามทรง
ให้เกิดปัญญาญาณ
ให้เกิดปัญญาญาณ
ทั้งชาตินี้
ชาตินี้
และชาติหน้า
ชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึง ซึ่งพระนิพพาน
พระนิพพาน
ในอนาคตการ
อนาคตการ
เบื้องหน้านุ่นเทิน
สา
สาธุ สาธุ
สาธุ